เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ เหมือนเดิม ลงทุนควรเน้นการลงทุนระยะยาวจะมีโอกาสคุ้มค่ามากกว่า เรื่องของการงานหากคุณเป็นหัวหน้างานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาจะมีเรื่องให้คุณปั่นป่วนใจบ้างเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็สามารถจัดการได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเหมือนลิ้นกับฟันกระทบกันบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นธรรมดา แต่สุดท้ายก็มั่นคงเหมือนเดิม ส่วนคนโสดมีใครเข้ามาคุยๆในช่วงนี้ขอให้ลองเปิดใจดูบ้าง สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากการลงทุน หรือการเสี่ยงดวง ส่วนพ่อค้าแม่ขายจะขายดีเทน้ำเทท่านับเงินไม่ถ้วน เรื่องของการงานช่วงนี้ดวงดีมีโอกาสที่จะได้พบเจอความก้าวหน้า ถ้าอยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือเลื่อนตำแหน่งได้ดังใจหวัง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์แน่นแฟ้นดี ไม่มีปัญหาระยะนี้คุณทั้งสองคนเน้นเรื่องของความมั่นคงก่อร่างสร้างตัวมากกว่า ส่วนคนโสดมีใครสักคนเข้ามาในตอนนี้ลองค่อยๆทำความรู้จักไปจะดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินยังไม่มีลาภลอยอะไรเข้ามาให้ลุ้น คุณยังได้เงินจากการทำงานเป็นส่วนใหญ่ เรื่องของการงานคุณอาจจะต้องเหนื่อยมากพอสมควร แต่เป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่า เพราะเหนื่อยแล้วดี คุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไม่ย่อท้อ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเรื่องให้งอนกันบ้างในช่วงนี้ แต่ใช้เหตุผลทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ ส่วนคนโสดมีแววว่าจะได้พบรักครั้งใหม่ แต่ยังเป็นรักที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน คนเกิดวันพุธเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ยิ้มได้ในตอนนี้ เพราะเงินทองไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยทีเดียว เรื่องของการงานช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะประสานงานอะไรกับใครก็ตาม จะดีลงานอะไรผลลัพธ์ดีต่อใจมากๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันเหมือนเดิมเหนียวแน่น เพียงแต่ระยะนี้งานเยอะหนัก งานเยอะไปหน่อยควรใส่ใจกันน้อยลง เพราะมัวแต่ยุ่งเรื่องงาน ส่วนคนโสดยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตคุณเลย สถานการณ์ตอนนี้เงียบกริบ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน คนเกิดวันพฤหัสบดี เงินทองเข้ามาตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิม และดีอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสที่จะเก็บเงินออมมากขึ้น เรื่องของการงานถึงแม้คุณจะเหนื่อยสายตัวแทบขาด คุณจะต้องรับผิดชอบการอื่นๆอีกมากมาย จนอยากจะเทงานไปเลยทีเดียวก็ว่าได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักในช่วงนี้ทำงานเยอะเครียด บางครั้งเผลอสาดอารมณ์ใส่กัน แต่ไม่ได้เป็นประเด็นอะไร ส่วนคนโสดสบายใจได้เลย ถึงไม่มีใครเข้ามาข้างกาย แต่คุณก็มีความสุขดีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ตอนนี้ดวงการเงินดีขึ้นกว่าเดิม เพราะคุณมีเงินเก็บมากขึ้น เรื่องของการงานถ้า เรื่องของการงานถ้ามีแพลนอยากจะทำอะไรให้ลุยไปเลยเต็มที่จังหวะนี้ราบรื่นและคล่องตัวเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันดี มีเกณฑ์คบหากันไปในระยะยาว เพราะความรักของคุณผูกพันกันมาก ส่วนคนโสดมีวี่แววว่าจะได้เลิกโสดสักที เพราะเร็วๆนี้จะมีคนถูกใจเข้ามาอย่างแน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินตอนนี้ได้รับข่าวดีเรื่องเงินทอง หากรอคอยเงินค่าตอบแทนผลประโยชน์อะไรบางอย่างคุณก็จะได้สมหวังของการงานการงานตอนนี้หนักหนาสาหัสจนคุณไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้เลย แต่ยังต้องอดทนต่อไปทุกอย่างก็จะผ่านไปได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดคุณเหมาะที่จะเก็บเงินเก็บทองก่อนที่จะมีแฟน ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ